Dānaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na
อาจจะสงสัยนะครับว่าเมื่อกี้หลวงพี่เขาสวดอะไร สวัสดีครับ พบกับ CEMBER Channel นะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวการเป็นลูกศิษย์วัด 1 วัน หรือเป็นเด็กวัดนั่นเองครับ ซึ่งที่ผมหัวโล้นเนี่ยคือผมไปบวชมาแล้ววันนี้ แล้วเมื่อวานผมเพิ่งสึกวันแรกนะครับ วันนี้ก็เลยมาเป็นเด็กวัด มาหิ้วมาเข็นรถให้หลวงพี่นะครับ บ้านผมก็อยู่ตรงนี้ แล้ววัดที่ผมบวชก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งใกล้กันมากครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ภารกิจการเป็นเด็กวัดวันแรกเนี่ย เป็นลูกศิษย์วัดเนี่ย จะทำอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันที่ตอนที่ผมบวชเนี่ยทำอะไรกันบ้าง เราไปดูกันครับ ไป ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่หน้ากุฏินะครับ ตอนที่ผมบวช ผมก็จำวัดอยู่ที่นี่ นอนอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ นี่ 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 เห็นไหม นี่ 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 ห้องนี้ ห้องนี้ เนี่ยครับ ผมก็ได้จำวัดอยู่ห้องนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปตามหลวงพี่กัน หลวงพี่เขายังไม่ลงมาเลย นี่นะครับ หลวงพี่ณมาแล้วครับนมัสการครับหลวงพี่ นี่คือเป็นพระ พี่เลี้ยงตอนที่ผมบวชครับ ทำทุกอย่างให้ผมหมดเลยไม่ว่าจะ ห่มผ้าหรือว่าสอน อะไรหลายๆอย่างนะครับ น่าจะเป็นพระพี่เลี้ยงของผมตอนนี้ครับเรากำลังเดินไป บิณฑบาตกัน ตอนนี้นะครับเริ่มออกเดินแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการเดินบิณฑบาตของผมเนี่ย กับหลวงพี่ณน่ะ คือว่าต้องเดินทุกเช้าทุกวัน ผมก็จะเดินกันทุกวันครับเป็นกิจวัตรประจำวันครับเพราะว่ามันเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้อง บิณฑบาตทุกเช้า ผมก็จะเดินไปเรื่อยแล้วก็บรรยากาศก็อย่างเงี้ยครับ ตื่นเช้าๆมาสดชื่นอากาศดี นะครับผม เดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า จะมีญาติโยมมาใส่บาตรจุดไหนมั่งตรงไหนมั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวดูกันว่า วันนี้เราจะบิณฑบาตแล้วได้กับข้าวมาเยอะหรือเปล่า เพราะบางวันที่ผมไปนี้ก็คือ ญาติโยมก็ออกมาน้อยมั่ง ไม่ค่อยได้ออกมามั่ง นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูกันเลย ตอนนี้นะครับก็ได้เดินมาถึงครึ่งทาง ที่บิณฑบาตแล้ว นี่ครับจะมีนี่ หอคอยครับประจำเมืองสุพรรณบุรี จะมีวิวสวยๆเงี้ยดูได้ทุกวัน <laughs> เดินไปชมวิวไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ ดีมากๆเลย เพราะว่า ถ้าตอนยังไม่เป็นพระก็ <laughs> นอนนู่นกว่าจะตื่นกว่าจะนอนแต่พอเราได้ตื่นเช้ามา บางสิ่งบางอย่างการตื่นเช้ามันก็ได้เปรียบคนอื่นหลายๆอย่างครับแล้วเราก็เคย อาจจะไม่เคยเห็นสิ่งที่ ตอนเช้าเนี่ย แถวบ้านเราเขามีอะไรบ้างมีอะไรกินบ้างมีอะไรบ้าง ก็นี่ครับถือว่าตื่นเช้าก็ถือว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นี่นะครับก็เป็น ที่ที่แรกที่ว่าเราต้องเดินมาทุกวันต้องมาบิณทุกวันเพราะว่า โยมคนนี้เขาใส่บาตร ประจำนะครับก็เลยต้องเดินมาตรงนี้นี่คือจุดที่หนึ่งที่ว่า เราได้บิณฑบาตนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ทำการ เดินกลับวัด เพราะเราวนครบหนึ่งรอบตามเส้นทางที่เราเดินบิณฑบาตอยู่ทุกวันนะครับ บรรยากาศ การบิณฑบาตก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการบิณฑบาตเนี่ย เขาจะเดินยังไงทำยังไงอะไรบ้าง ใครที่ จะบวช เพราะว่านี่เป็นเดือนที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรมหกรรมที่บวชกันเยอะนะครับ ก็อาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ว่า มีอะไรบ้าง หนึ่งวันพระสงฆ์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับก็จะมีบิณฑบาต มีทำกิจของสงฆ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลย แล้วเดี๋ยว ให้หลวงพี่ฉันข้าวเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อ ไปกันเจอกันที่วัดเลยครับ
ข้าวกันก่อน ปฏิสังขายโยนิโตปิณฑปานังปฏิเสวามิเนวะทวายนมัตตายนมันตนานะจมิภูสนายะยาวะเทวะหิมาสกายะสติติยายาปนายโยหิงสวรติยาพัมมจริยานุปหายะติติสานังจเวทนังปริหังคาทินาวันจเวทนังนอุปาเทสามิยัตตาตเมภวิสติอรวจกาจะมิหามิหาโลจติ
อาจจะสงสัยนะครับว่าเมื่อกี้หลวงพี่เขาสวดอะไร เดี๋ยวผมให้หลวงพี่อธิบายให้ฟังหน่อยหลวงพี่นะเมื่อกี้ครับ สวดอะไรครับ
อ๋อเมื่อกี้เป็นการสวดคือพระเราเนี่ยอยู่ได้ พระเรานะอยู่ได้ด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเราก็ต้องเสกข้าวเสกสบงที่เราใส่ แล้วก็เสกตัวตนเราอะไรพวกนี้มันจะมีจริงๆมันจะไม่ต้องมีสามบทแต่ทีนี้เราฉันข้าวเราก็ เสกข้าวตอนที่ห่มผ้าเราก็เสกไปด้วยเสกในใจ
อ๋อ
นะเราไม่ต้องเสกนี่
โอเคครับนี่ครับ
ใช่ไหม
ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับตอนผมบวชผมก็ต้องท่องก่อนฉันข้าวทุกวัน เหมือนเป็นคำบูชา อะไรนะบูชาพระพุทธ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปรบกวนเวลาหลวงพี่ดีกว่าให้หลวงพี่ฉันข้าวก่อน ตอนนี้นะครับหลวงพี่ได้ฉันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและต่อไป เวลาฉันข้าวเสร็จเนี่ย พระเขาก็จะให้พร แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆรับพรด้วยเลยแล้วกันนะครับ
โอเค ทีนี้ถ้าเสร็จแล้วตั้งใจรับก่อนนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติละโส ยะถาสัพพิติโย วิวัชชันโตสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาชนะเสลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
โอเคอย่างนี้ก็ ให้โยมอย่างนี้ได้เลย กินได้เลย
อ๋อนี่นะครับก็คือหลวงพี่ฉันเสร็จแล้วแล้วก็สามารถให้ลูกศิษย์วัดได้ ก็คือเราสามารถเนี่ยเอาเนี่ยมากินได้โดยที่ ไม่บาปและไม่ผิดแล้ว เพราะว่าหลวงพี่เขาได้ ฉันเสร็จแล้วก็ อิ่มแล้วก็เลยให้ลูกศิษย์ แล้วผมถามหน่อย อาจจะเป็นหลายๆคนที่เขาสงสัยว่าทำไม เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยกลับมาเนี่ยกับข้าวเยอะเลยคือกับข้าวเต็มเลย
อืม อืม
แล้วหลวงพี่จะเอากับข้าวนั้นน่ะ กินหมดเหรอหรือว่า บางคนก็สงสัยนะว่ากินหมดหรืออะไรเงี้ย
อืม
สรุปหลวงพี่เอากับข้าวส่วนที่เหลือน่ะไปไว้ไหน
อ่ะกับข้าวส่วนที่เหลือ คือมัน จะมีหลายกรณีนะ อย่างเช่นบางองค์เนี่ยเราเคยเห็นตามข่าวพระ เอาเงินเองเอาไอ้นี่บ้างหรือว่าพระเอาข้าวไปทิ้งอะไรพวกนี้ก็มีบ้างใช่ไหมเราก็เห็นตามข่าวกันอยู่แหละไม่ต้องไอ้นี่แต่ว่า ถ้าเป็นหลวงพี่เนี่ย หลวงพี่จะทำนี้ ซึ่งหลวงพี่ก็ทำอยู่จนปัจจุบันก็คือเอากับข้าวนะ แบ่งไว้ส่วนที่เรากิน เราเก็บไว้ และส่วนที่เราไม่ได้กินก็ถวาย เราเรียกว่า แบ่งส่วนให้ส่วนหนึ่งนั้นนะเป็นของญาติโยม เพื่อให้ญาติโยมไปให้ต่อ
อ๋อ อืม
กับคนที่ให้ต่ออย่างโยมแม่หลวงพี่เนี่ยหลวงพี่ให้โยมแม่มาเอาแล้วเสร็จแล้วโยมแม่หลวงพี่ก็จะไปแบ่งเป็นชุด
ครับ
เสร็จแล้วโยมแม่หลวงพี่ก็จะเอาไปตามไปไว้หน้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
แขวนไว้เป็น
ก็เหมือนว่าเอากลับไปแล้วก็ไว้หน้าบ้านคือชาวบ้านแถวนั้นน่ะใครจะมาหยิบตรงนี้ก็ได้
จุด ใช่ตรงนี้คือตรงที่เขามาหยิบไปได้เลย
อ๋อ ก็เหมือนเป็นการทำบุญต่อนะครับคือ
ใช่มันดีกว่าการที่เราจะเอาไปทิ้งเนาะเรากินไปมันเสียไปเราก็เอาไปทิ้งเรากินไม่หมดกันอยู่แหละใช่ปะแต่ว่าถ้าเราให้กับญาติโยมที่ไม่มีอ่ะ
อืม ใช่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 
มันจะดีกว่า
โอเค อ๋อนี่ครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยก็
นะ
นี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นส่วนตัวนะของหลวงพี่นะที่ว่าเขาทำอย่างนี้กับแต่องค์อื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อืม
โดยตอนที่ผมบวชเนี่ยผมก็ ให้หลวงพี่นะและหลวงพี่นะเขาก็เป็นดำเนินการนะครับ เดี๋ยวต่อไปหลวงพี่เราไปทำ กิจของสงฆ์กันตอนเช้าไปปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดวัดนั่นเอง
ก็ ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราได้รับมอบหมายก็คือพระเนี่ยในวัดมีประมาณกี่องค์นะหลวงพี่
11 องค์ 12 องค์
11 องค์ คราวนี้เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันว่า วันนี้ใครกวาดตรงไหนตรงไหนก็คือกระจายกันไป ทำความสะอาดวัดนะครับซึ่ง
ใส่ข้างล่างก็
หลวงพี่นะผมได้ตรงไหนครับหลวงพี่
ฮะ
ได้ตรงไหน
เนี่ยข้างบนนี้ที่เราอยู่
ข้างบนโอ้
เห็นไหม
ไม่ต้องลงเลยครับแม่
อยู่ข้างบนเลย
อยู่ข้างบนเลยก็คือเดี๋ยวกวาดตรงนี้ถูตรงนี้
ทั้งหมด
นะครับทำความสะอาดคือ แบ่งกันหน้าที่กันทำครับพระก็มีหน้าที่เหมือนกันนะครับที่ว่าแบ่งกันทำแบ่งกันรับผิดชอบ ก็เดี๋ยวเราช่วยหลวงพี่ทำความสะอาดกันเลย ไป นี่นะครับก็ได้ทำการ กวาด แล้วก็ถูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็หลวงพี่มีอะไรตามต่อไหมไม่มีมีไหม
ไม่มีลงตรงนี้ก็จะเป็นกิจ พระอาจจะมีพักผ่อนบ้าง
โอ้
มีลงไปจัดการภาระข้างบ้านบ้างเพราะว่า
โอ้
เพื่อบางองค์ก็มีเรื่องของ งานศพเนาะหรือว่างานบุญอะไรพวกนี้ก็ต้องไปจัดการ
ก็พูดง่ายๆคือ ก็พอเสร็จรับผิดชอบอะไรเสร็จปุ๊บต่อไปก็จะเป็นการพักผ่อนพระก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละครับที่ก็ต้องพักผ่อน ก็เลย แล้วก็เวลาเพลเนี่ยใครมีธุระนะหลวงพี่ใครมีกิจนิมนต์ตอนเพลน่ะ ก็แยกกันไปกิจนิมนต์
ก็แยกไปบางคนก็มีงานบางคนก็ไม่มี
วันนี้เรียบร้อยแล้วหลวงพี่ผมกราบลาแล้วนะครับ
ครับเจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาต่อเพราะว่าผมต้องเป็นลูกศิษย์วัน3 วัน ตอนนี้นะครับเราก็ เสร็จภารกิจ เป็นที่เรียบร้อยหลักๆก็ ประมาณนี้นะครับทุกวันจะทำอย่างนี้ทุกวัน เป็นกิจของสงฆ์ตอนที่ผมบวชผมก็ทำประมาณนี้ทุกวันอย่างเงี้ยทุกวันเลยครับ ก็วันนี้ถ้าใคร ชอบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง CEMBER เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับผม